กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผม FC ช่องอึดเวียก Channel ครับมื้อนี้ก็สิพามาอัปเดตราคางัวนะครับ สถานที่นะครับ ผมตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับ สวัสดีเช้านะครับ วันที่ 17 มกราคม 2564 ครับผม ไปไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ แม่ลูก
ห้อย ห้อยหยังครับ
หอยทีมครับ
ห้อยทีมบ้าน
อยู่หน้าว่างครับ
หน้าวังนะครับหนองบัวลำภู
ครับ
มาจากตัวจากโคมมานี่
เอามาโคมหนึ่งกับแม่นางม่านนะครับ
โคมแม่ลูกนี่ครับ
แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้า
แม่ลูกลูกปู
แม่ ลูกปูนะครับอ่าแม่แม่กับม่านอีกนะครับ
แม่ม่านแล้วครับ ครับ ครับเอที่หาสองศูนย์ไว้ได้ จะเข้าสี่เดือนแล้ว
อ่าครับ
เหลือตัวเดียวแล้วครับ อันนั้นขายแล้วครับนั่นแม่นั่ง
อ่าขายแล้วมันบ่ครับ
ครับ ขายแล้ว
ขายแล้วแต่โคมนี้ครับผม
อันนี้แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกสองศูนย์
ศูนย์หกสองศูนย์
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่งครับผมหอยทิมนะครับหน้าว่างหนองบัวลำภูครับ ผมมันมันๆครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่นี่หลายมาเลยนี่พ่อหูยาวนี่
หูยาวๆนี่สุดนี่นี่แสนแสนสาม
สามตัวนะครับ
สามตัวสามชีวิตมัน
แสนสาม
สุดทั้งมันเลยล่ะ
ขายเป็นชุดเลยบ่
เออ ขายมันสุดเลย
ถ้ามีคนมาแยกดิ
ไอ้คนมาแยกนี่แม่นี่ห้าหมื่น
หาเงิน
เออ
พ่อแม่ลูกนะครับ
พ่อแม่ลูกเจ็ดหมื่นสาม
เจ็ดหมื่นสาม
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อพ่อ
เออศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
สามสี่ห้าเจ็ด
สามสี่ห้าเจ็ดนะครับ
เออถ้าสนใจติดต่อได้
ครับผมพ่อยังพ่อ
เออโอเคพอ
พ่อพ่อยัง
พอกันหา
บ้าน
บ้านหนองดาน
หน้องดานอำเภอ
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
นากลาง หนองบัวลำภูอ่าครับผมโอ้ชัดเจนครับ
อ่าโอเค ครับผม
ครับเดี๋ยวผมท้ายรอบๆตัวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับ
ครับครับครับท้ายละท้ายเลยท้ายเลยซ่อมเลย
อ่าท้าย
เออเบอร์เบอร์โทรพ่อบอกแล้ว
ครับ
หากินคน
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ซื้อวางไหนเนาะครับ
ซื้อหอยตีไหมค่ะ
ห้อยตีนะครับห้อยตีบ้านไหนครับ
จ้า บ้านบางงาหนองบัวซ้อค่ะ
บ้านบักหยาหนองบัวซ้อนะครับ ผมอ่ามาจากตัวจากโคมครับมื้อนี้
มื้อนี้เอามานำกันว่ามันห้าโตหกโตอยู่บ่ค่ะ
แต่เหลือ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
ก็เลยขายตัวเดียวไหมค่ะ
ราคาตัวเดียวนะครับ
จ้า
อันนี้
อันนี้ราคาเพิ่นอยู่เศร้าเจ็ดกับเจ็ดร้อยจ้า
เศร้าเจ็ดเจ็ดร้อยนะครับ
ครับราคาห้อง
อ่า ราคาห้องไว้นะครับผมอยู่ด้านหลังนี่ครับ
อันด้านหลังบักล้อสี่หมื่นกว่าครับสี่หมื่นห้าร้อยครับ
ซื้อรอนะครับสี่หมื่นหาหาร้อย
ไอ้บักแลมโบซื้อมัน
ซื้อแลมโบ
แมนครับ
อ่า
ลูกเอเค
ลูกเอสเคนะครับ
เอสเคพี่แดงครับ
คมนี้นะครับ เป็นคมป่ะ
ครบนี่สี่หมื่นกว่าครับ
คมนี่สี่หมื่นกว่านะครับผม
ครับลูกกับนี่
อ่า
ไม่หลายมันจะเขาออกยูทูบ
อ่าเดี๋ยวทายนะครับ สาวสวยนะครับผม อ่า สวัสดีสาวสวยนะครับ มาขายงัวนะครับ
จ้า
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามแปดค่ะ
สี่สามแปด
หกสี่ห้าสี่ค่ะ
หกสี่ห้าสี่นะครับผม อ่า เบอร์โทรศัพท์พิมพ์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะท้ายรอบๆตัวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับ
ได้ล่ะ
นี่ครับ ซื้อแลมโบนะครับ
ครับแลมโบครับ
ซื้อแลมโบ มันๆครับผม
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
มันๆครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสาธุ
พ่อยังครับ
มาพ่อเลี้ยมพ่อเลี้ยม
พ่อเลี่ยมบ้านเลยครับ
บ้านดงไงอำเภอเพ็ญ
บ้านดงแงอำเภอเพี้ยนมาจากตัวโคมพ่อ
โอ้ยมาสามคมขายไปสองคมแล้ว
แล้วโคมนี่นะครับ
ครับ
โคมตัวนั้นผมนี่ว่าเวลาไม่ได้นี่
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้านะครับเดี๋ยวผมท้ายรอบๆ
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับห้าสิบห้าอ่าห้าสิบห้าครับ
แมน
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่สอง
สองสี่สอง
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเดี๋ยวผมท้ายรอบ
ครับทกสอะไรก็สิได้อยากขายให้น่ะ
แม่นครับ
แมนแมน
ครับ
นี่ส่งเขามืออื่นนี่จังอีหาเงินใส่บุญน่ะหาสิบหาครับ
ครับ
มันบ่ต่อที่รถให้ห้าร้อยสักกัน
พ่อยังค่ำนี่
พอมีส่งครับ
พอมีส่งบ้านไหนพ่อ
บ้านอำเภอเพ็ญครับ
อำเภอเพี้ยนคือกันนะครับ ผม มาจากตัวจากโคมพ่อ
มาโคมนี่นะครับ
มาโคมนี่นะครับ ผมว่าราคาเป็นไรมันเลยครับ
ตัวนี้มันหกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้านะครับ อ่าราราคาหกสิบเก้านะครับ ต่อรองได้
ต่อรอง
อ่าเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเนี่ยพ่อ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งสามเจ็ดเก้า
หนึ่งสามเจ็ดเก้านะครับ เดี๋ยวผมให้
เรื่องหกสิบเก้า
ครับ มันๆครับพ่อครับ
ครับครับครับ
แม่นี่นะของใครนี่ครับใหญ่ๆนี่ ห้อยหยังครับผม ชื่อ
นิพนธ์ครับ
ห้อยบ้านไหนครับ
บ้านโนนสูงครับผม
บ้านโนนสูงทางไหนบ้านโนนสูงครับ
ออกทางออกไปกุมภาวะไหมครับ
บ้านโนนสูงกุมภาวะอ๋อครับครับห่างจากอุดรสิบห้ากิโล
ห่างจากอุดรสิบห้ากิโลครับ
มาจากตัวจากโคมครับ
เปิดเปิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวครับ
อ๋อ อ่าเจอเจ้าของแล้วครับทีนี้
รายละสี่หมื่นเจ็ดครับ ห้องราคา
ตัวนั้นสี่หมื่นเจ็ด
ครับนี่ราคาราคาเดียวกันครับ
อ่าอันนี้ก็สี่หมื่นเจ็ด แม่ใหญ่ๆนี่ได้ครับ
แม่ใหญ่ๆนี่ อันห้าหมื่นเจ็ดกับหกหมื่นห้า
ห้าหมื่นเจ็ดหกหมื่นห้าเดี๋ยวผมไปดูรอบๆห้าหมื่นสี่สองนะครับ
แล้วก็ห้าหมื่นกับสี่สิบสอง
ไล่กันไป
อยู่ตรงรถครับ
ใหญ่มันฟังเสียงมันงาม
มีแต่แม่ใหญ่ๆครับไม่ต้องห่วง
แม่ใหญ่ความสูงเท่าไหร่นะครับ แม่นี่ครับ
ฮะ
แม่นี้เขาเท่าไหร่ครับ ความสูง
เอ่อร้อยห้าถอยครับร้อยสี่ขึ้น
อ่า ประมาณร้อยสี่สิบห้าสิบนะครับ ว่าจากปีแล้วครับนี่
งัวห้าปีครับ
ห้าปีนะครับ
งัวลูกสอง
หัวลูกสองครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับเสียครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
แปดสี่ศูนย์หกเจ็ดสี่หนึ่ง
แปดสี่ศูนย์หกเจ็ดสี่หนึ่งนะครับเสีย
ครับผม เสียนิพนธ์โนนสูงครับผม
ชื่อ เสียนิพนธ์นนท์สูงครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่ออีหยังครับพ่อซื้อ
งามเนี่ย
พ่อสู้
พ่อชู่
เออ
พ่อชู่บ้านไหนพ่อ
บ้านดอนกอย
บ้านดอนกอยอำเภอไหนครับดอนกอย
อำเภอพิบูลรักษ์
ที่บุญละนะครับ มาจากตัวจากโค้มครับนี่
มาคมเดียวนี่ล่ะ
มาโค้มเดียวว่าราคาไปหลายปานใดครับ
ราคาเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นหานะครับ ราคานี่ต่อรองได้อีกบ่ครับ
อืม ต่อรองได้
อ่าต่อรองได้นะครับผมเจ็ดหมื่นหาเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับพ่อ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสาม
ครับ ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหกหกศูนย์
สี่เจ็ดหกหกศูนย์
หกห้า
หกห้าครบสิบตัวแล้ว
ครับ
ครบสิบตัวแล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมท้ายรอบๆตัวให้พี่น้องมันเบิ่งนะครับ
อืม ดีละดีละอืม ครับเบิ่งไงเออเบิ่ง
ครับ อันนี้ของไผครับพ่อ
อันนี้ของไผบุดิ
ข้างๆกัน บ่รู้จักนะครับ
ห้องจะได้เจ็ดสิบหก
ครับ
ของพอสู้คือคือคือกันบ่ครับ
บ่ครับคนละเจ้าครับ
อันนี้ชื่อว่างนะครับ
ผมชื่อโคงครับ
ซื้อโครงมานำมานำกันบ่ครับ
บ่ครับผมอยู่นาภูนี่ครับ
หน้าผู้นะครับ มาผู้อำเภอเพชรนะครับ
ครับ
อ่ามาจากตัวจากโคมครับ
มาสามตัวตัวนี้แล้วก็นอนอยู่หั่นตัวหนึ่งครับสาม
อ่านอนอยู่ตัวนี้ทั้งหน้าผมนี่ว่าราคาไปหลายปานใดครับนี่
ห้องหกสิบห้าครับ
65นะครับ
ครับ
ว่างัวจักปีครับนี่
ว่าอยู่บางสามสี่ปีนี่แหละครับ
สามสี่ปีนะครับ65นะครับ แม่นั่นนะครับ
แม่นั่นก็ราคาเดียวกันล่ะครับหกสิบห้าคือกัน
65คือกัน แม่นอนอยู่เด้อครับ
แม่นอนอยู่นั่นสามสิบสามครับ
33นะครับ นะครับ65นะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
081 ครับ
หนึ่งสี่เก้า
149
เก้าเจ็ดสามหก
9736 นะครับ บอกชื่ออีกเทื่อหนึ่งครับผม
ชื่อพงษ์ครับ
ห้อยโป่งนะครับ หน้าภูอำเภอเพ็ญนะครับผมหมานๆครับผม
ครับผม
พ่อหยังครับ
สำรวยวงลา
พ่อสำรวยบ้านไหนพ่อ
บ้านโพ
บ้านโพทางไหนครับบ้านโพนี่
นี่เลยจากน้อง
โอ้บ้านโพบ้านโพใกล้ๆนี่บ่ครับบ้านโพใกล้ๆนี่เนาะ
ครับครับครับใกล้ๆ ครับ
มาจากตัวจากโคมพ่อ
มาหา
มาหาตัวยังยังเบิดบ่
ยังซี
ยังสิได้ขายตัวหนึ่งนะครับ
ได้ขายหน่อยได้ขายตัวน้อย
ครับ อ๋อ
แล้ว
ดำๆนี่ดำๆนี่ว่าราคาไปหลายปานใดนี่พ่อ
ลำดับนี่เขาเจ้า อันของเขาเจ้าของของเออของของพอมีแต่แถวนี้ไปนี่
ของเพิ่นบ่ครับเอา เอาตัวใกล้ๆนี่ก่อนเดี๋ยวรถรถไปก่อนนะครับ อ่า แม่นี่ว่าราคาปานใดพ่อ
สามหา
35นะครับ
แม่น่ะก็ราคาสามหารวมแล้วแม่ลูกนี่
35
ห้องห้องหกหมื่นหาอันนั้นก็หกหมื่นหาที่กัน
อ๋อ เป็นโคมแม่ลูกนะครับผมอ่าสี่ตัวนะครับ
ครับเป็นพวกแม่ลูก
นี่ลูกเพิ่นขาวๆนี่บ่ครับ
ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อบ่พ่อ
นี่ครับ
อ่า เบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์แปดเก้าเก้า
0899
สี่สี่
44
เจ็ดเก้าสี่หนึ่ง
7941 ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
พยานในรถขยับ
ครับ มันๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ เรียบร้อยครับพ่อมันๆครับ ครับผม สุดท้ายท้ายคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณ FC ช่องอึดเวียก Channel ที่ติดตามรับชมช่องของผมอยู่นะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้แหน่นะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัส สดีครับ
ยังประชาชนมาให้ประชาสัมพันธ์และประกาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันเป็นระยะระยะนะครับ